ก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในรายการ ZIMINTIC นะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Albion นะครับผมวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์คือ เราจะมาดูกันครับว่าเราจะสามารถหารายได้จาก Corrupted ในดันจะได้เท่าไหร่นะครับในการที่ผมจะลงทุนไปประมาณนี้เสร็จปุ๊บผมจะมาดูกันว่าผมจะสามารถ สู้คนแล้วสามารถเก็บตังค์มาได้เรื่อยๆประมาณเท่าไหร่เซตที่ผมจะใช้ก็เป็นเซตไฟนะครับ รองเท้าวิ่งเลือดผ้าคลุมเป็นผ้าคลุม เพิ่มพลังป้องกันเหรอฮะนั่นแหละครับผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะตอนนี้ผมยังจำชื่อไอเทมได้ไม่ครบเท่าไหร่อะไรไงก็ขออภัยด้วยนะครับผ้าคลุมส่วนหัวผมจะเป็นหัวสะท้อน เสื้อ ป้องกันนะฮะ การเดียนเหรอ อะไรสักอย่างเนี่ยครับ นั่นแหละครับแล้วก็ใช้เป็นคาถาไฟนะครับ ตอนนี้ผมจะสร้างช่องเก็บของไว้คือศูนย์เลยนะแล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่โดยที่ผมชนะกี่ไฟนะครับผมมาครับตอนนี้เราก็เจอดัน Corrupted แล้วนะครับเราก็มาดูกันครับ ว่าไฟที่1ผมเนี่ยจะชนะได้หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เราจะมากด ปุ่มหาคนกันนะครับเป็นเสาแล้วฮะเสาหาคนเนี่ยครับ ถ้าเรากดปั๊บเราจะสามารถหาคนได้หรือว่าคนอื่นจะสามารถมาห้องเราได้นะครับ ผมเล่นไฟนะครับผมแล้วก็จะมาเริ่มเคลียร์มอนกันเลยนะฮะ เคลียร์มอนนะผมจะพยายามเคลียร์เป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่าเผื่อไว้แบบว่า reset อะไรเงี้ยนะครับถ้าแบบว่าผมสู้ไม่ไหวอะ แต่ว่าแล้วแต่คนนะครับแต่ว่าผมถนัดแบบนี้มากกว่าบางคนอาจจะแบบว่าให้ fight เดียวจบเลย หรือว่าบางคนก็แบบเคลียร์ไว้ทั้งดันนะฮะแต่ผมจะพยายามเคลียร์ได้เยอะๆเพราะว่า ผมจะไปลุ้นบอสตัวสุดท้ายด้วยว่ามันจะได้ของ rare หรือเปล่าเพราะบางทีก็ได้ของดีนะบางทีก็ได้เกลือแบบเกลือจัดเลยอะ ตอนนี้ผมก็ยิงไปเรื่อยๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับ มาครับไฟแรกก็ จะเจอคนแล้วนะครับเห็นไหมครับว่ามันขึ้น ว่าตอนนี้กำลังลด cooldown อยู่นะว่าเราจะย้ายไปห้อง คนอื่นนะครับผมก็จะวาร์ปไปห้องคนอื่นนะฮะแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วผมก็ทำการเปลี่ยน skill เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ให้พร้อม fight เลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องหนึ่งแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็จะพยายามหาคนว่าเขาเล่นอาวุธอะไรหรืออะไรยังไงนะฮะแต่ว่าตรงๆนะผมเล่นไฟผมไม่เคยชนะน้ำแข็งเลยแทบจะไม่เคยเลยนะ ถ้าแบบว่าเจอคนที่ไม่เป็นยังแบบว่าพอชนะได้อยู่นะ ตอนนี้เราก็จะวิ่งหาคนเลยนะครับว่าคนนะเขาจะอยู่ไหนแต่ว่าผมก็จะเคลียร์มอนไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าเวลาเคลียร์ก็พยายามอย่าให้เลือด low มากนะครับถ้าเลือด low มากปั๊บ เขาอาจจะมาสวนเราแล้วเราแพ้ได้นะครับเพราะว่าเลือดมันต่างกันเกินไปอะไรเงี้ยนะฮะ ตอนนี้ผมก็จะว่าวิ่งวนๆก่อนนะครับว่าว่าเขา อยู่ไหนเช็คก่อนนะฮะเผื่อเขาจะอยู่ใกล้ๆผมนี้ผมจะได้เปิดได้เลย นั่นแหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ตอนนี้ผมก็พยายามวิ่งวน แต่ว่าผมก็คิดว่าเขาอาจจะวิ่งตามผมมาหรือเปล่า ผมเลยแบบว่าวิ่งสวนกลับไปนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามหาอยู่ พยายามดูมอนเรื่อยๆนะว่ามอนตรงไหนหายไปหรือว่าตรงนั้นนะฮะ เขาตีเสานะครับ ผมก็พยายามวิ่งไปดูนะครับว่าเขาเล่นอาวุธอะไร หรือว่าใช้เสื้อผ้าอะไรนะฮะ แต่ตีเสาแบบนี้ผมว่าเขาอาจจะตีล่อผมไปก็ได้นะ ถ้าเขาไม่ตีรอบผมไม่รู้เขาจะตีทำไม หรือว่าเขาจะตีแบบว่า ตีให้ครบ3เสาแล้วก็หนีไปเลยก็ได้ มันเรียกว่าเสาหรือเพชรก็ไม่รู้นะ แต่ผมเรียกว่าเสาอะ เรียบร้อย เจอธนูลบ เฮ้ย ทุย ไม่เจอธนู เจอหอกลบบัฟนะฮะ แล้วก็มาดูกันครับว่าตาแรกผมจะแพ้หรือชนะนะฮะ แต่เหมือนว่าเขาจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ เพราะเขา ใส่เสื้อตีเร็วมา ผมไม่รู้นะว่ามันช่วยเพิ่มอะไรอะ นี่ครับผมก็พยายามยิงไปเรื่อยๆนะฮะ ยิง skill Q แล้วก็ W กันไอ้นี่ฮะ ไม่ให้เขาแบบว่าวิ่งเข้ามาจิ้มผมได้ ตอนนี้เขากดเสื้อสะท้อนนะ แต่ผมก็พยายามไล่แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเลือดผมเนี่ยเหลือเยอะนะ ตอนนี้เขาวิ่งหนีเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าเลือดผมก็รู้สึกว่าจะน้อยน้อยลงเลย ผมก็เลยกด รองเท้าวิ่งแล้วก็อันติปื๊บเรียบร้อย นั่นแหละครับ เมื่อกี้ผมรอไอ้นั่นหายด้วยไอ้เสื้อสะท้อนอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมก็จะได้มาอยู่ประมาณที่ 310,000 นะฮะ ใช่ป่ะ 310,000 นะครับผม นั่นแหละฮะ ตอนแรกมาเราได้กำไรมา 310,000 นะ เดี๋ยวผมก็กดดูชื่อเขาหน่อยว่าทำไมเขาเล่นแปลกเฮ้ยแต่เขาเฟรมตั้ง2,046,000เลยนะ โอ้ แต่ผมว่าเขาน่าจะไม่เปลี่ยน skill นี่แน่เลย skill W เป็นสะท้อนอะไรเงี้ย ผมเลยวิ่งไปตีก่อนไม่ให้เขาเปลี่ยน มา พอได้มา3ล้านปั๊บผมก็จะทำการฟาร์มต่อนะ เผื่อจะได้ของดี เราไปรอลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่า มาตัดไปตอนที่เจอบอสฮะ ตอนนี้ก็เจอบอสเรียบร้อย ผมก็ยิง skill Q ไปเรื่อยนะฮะ ยิงพยายาม สร้าง damage ให้มันตายนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะดูยังไงนะว่าเราจะได้ของดีหรือไม่ดีอะ เพราะผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ตอนนี้พยายามฝึกเล่นเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมก็ไปติด Valorant เฉย แต่ว่าก็นั่นแหละครับ ผมก็ยิงคนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ผมก็เลยพยายามมาเล่น Albion คลายเครียดอะไรเงี้ย ผมว่าต้องดีป่ะ เดี๋ยวผมลองยิงดูก่อนละกัน เพื่อผมจะสามารถสู้ได้ เพราะว่าผมยังมี ไอ้นี่อยู่ อะไรวะ อันติ นั่นแหละฮะ แล้วเขากดฮิวเลือด เฮ้ย ทุย ฮิวมานา ผมก็กดฮิวมานาตาม เพราะมานาผมไม่พอ ผมก็ตีไปเรื่อยๆฮะ ตี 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 แล้วจะดูกล่อง แต่กล่องคือแบบกล่องมันเล็กอะ ผมให้ทายนะ ผมว่าน่าจะได้สีเขียวอะ ไม่เขียวก็ฟ้า เรามาดูกันนะว่าผมจะได้สีอะไรนะฮะ คือผมตีไปเรื่อยปั๊บ อันติเรียบร้อยสีฟ้าว่าแล้ว ฟ้าเงินนะเนอะ ได้มาอีกเพิ่มมาอีก100,000ครับเรียบร้อยผมได้มาอยู่ที่ประมาณ400,000 เศษๆนะฮะตอนนี้เราก็จะทำการเอาของไปแบงค์นะครับหรือว่าไปเก็บนะครับ ที่เมืองนะฮะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าถ้าผมไปสู้ต่อเนี่ยผมจะชนะหรือเปล่าเวลาผมเก็บของอ่ะผมจะให้ของกันได้อยู่ประมาณที่200,000แล้วค่อยไปเก็บ แต่ถ้าแสนแสนนิดๆอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยเก็บเพราะว่าเวลาวิ่งหาดันอะไรเงี้ยมันวิ่งยาก นั่นแหละฮะผมก็เลยเอาไปเก็บก่อนละกัน400,000เนี่ยเอาแบบว่าไปเผื่อสำรองไว้เผื่อผมแพ้อะไรเงี้ยผมได้เอาเนี่ยไปขายแล้วก็ เอาเงินมาซื้ออุปกรณ์แล้วมาสู้ต่อนะครับ นี่นะครับผมก็วิ่งมาถึงเมืองแล้วนะครับแล้วมาดูที่กล่องแล้วผมจะมาใส่ของกันนะฮะของผมที่เคลียร์ไว้คือกล่องจะเป็นกล่องคอนเทนต์นะฮะก็คือไว้เก็บ เงินสมุดอะไรอย่างงี้ผมเก็บหมดเลยนะครับเพราะผมจะไปดูกันว่าผมชนะกี่ตาจะได้เงินเท่าไหร่ ตอนนี้ได้มา420,000นะครับต่อไป ไฟที่2ไป เอาล่ะครับตอนนี้ก็มาเจอคนแล้วนะครับผมเรามาดูกันว่าเขาเล่น อะไรนะฮะ โอ้คาถาน้ำแข็งดาวเต็มโอ้โหผมจะสู้ได้ไหมเนี่ย สภาพผมยังไม่เก่งโอ้โหแล้วยิงโคตรไกลแล้วผมจะเข้าไปใกล้ตัวยังไงอะสกิล Q W1 เหรอก็ไม่ได้อีก แล้วผมควรเปลี่ยน W เป็นไอ้นี่เดียยิงไกลก็ไม่น่าไหว เพราะเขามีเสื้อแบบว่า เสื้อเพิ่มเลือดเรื่อยๆอะ ผมก็ทำการวิ่งหนีก่อนนะตอนนี้ผมใช้เวลาคิดนานมากว่าผมจะชนะยังไง ผมก็รีไปเรื่อยแต่ว่าเขายิงไกลยิงไกลมากเนี่ย แล้วแบบว่าเวลาสกิล W เขาคือแบบว่ากดปุ๊บปุ๊บเหมือนมันไม่ต้องเล็งทางปะ แต่ผมจำได้ว่ามันต้องเล็งนะว่ามันจะไปทางไหนเหมือนอันติไฟของฟินิกซ์อะไรเงี้ยนะฮะ นั่นแหละครับถ้าผมให้ข้อมูลอะไรผิดๆไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ชมเพื่อแบบว่าบันเทิงเท่านั้นนะฮะ <coughs> ช่องนี้จะไม่แบบว่าให้ความรู้สักเท่าไหร่ <laughs> เพราะผมก็ไม่เคยเก่ง ผมก็ลองมาเปลี่ยนเป็น WQ ทุย W เป็นเปลี่ยนเป็นวิ่งนะฮะเผื่อว่าจะแบบว่าผมจะวิ่งเข้าไปใกล้อะไรเงี้ยหรือไม่ก็วิ่งหนีนะฮะ แต่ว่าเขาคือแบบเขาอยู่ไกลมากแล้วเขาตอดผมไปเรื่อยๆแล้วผมสู้ไม่ได้ ประเด็นคือผมสู้ไม่ได้ผมจะเป็น วิ่งเข้าไปหาเขาเขาอาจจะวิ่งหนี หรือผมเปลี่ยนเป็น Q W1 ก็ไม่น่ารอดป่ะ เพราะว่าระยะผมมันใกล้แล้วระยะเขามันไกลกว่า มาผมลองเข้าไปยิงดูนะฮะสะท้อนก่อนเลยปุ๊บแล้วเขาลดปั๊บเขาก็หนีผมเนี่ย แล้วผมวิ่งเข้ามาปั๊บเขาก็วิ่ง แล้วผมก็ไปโอ้โหเลือดลดโอ้โหลดอย่างเร็ว เชี่ยยิงไม่กี่ทีแล้วลดเลือดผมลดเหลือครึ่งนึงอะผม Q อ้าว E ติดอันติ E เข้าอีกน้ำแข็งเรียบร้อยผมวิ่งหนีผมจะทำการ reset นะ แต่ว่าไม่น่าทันแน่เลยหรือว่าทันเรามาดูกันนะผมก็วิ่ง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 ใช่ไหม เสร็จปุ๊บเหมือนเขาจะวิ่งตามมั้ง แต่ว่าผมมี W อยู่อะแบบ วิ่งเร็วขึ้นอีกนิดนึง ถ้าเขาเอา W มาเขาก็จะตามผมทันนะแต่ว่า damage เขาก็จะหายไปด้วยตอนนี้เขาตามผมไม่ทันนะ แต่ว่า WQ เขาคือตีไกลมากแล้วเหมือนแบบว่าเขารู้ว่าแบบว่าตีประมาณไหนเนี่ยเหมือนเขาจะเล่นแบบว่าชำนาญอะ เล่นจนชำนาญแล้วผมแบบว่าสู้ไม่ได้อะผมเลยทำการรีนะฮะ วิ่งรีตืดเรื่อยๆ
พอหลังจากที่วิ่งรีมาได้สักพักหนึ่งนะฮะเหมือนว่าผมจะรู้สึกว่ามันนานเกินไปแล้ว ผมว่าไม่น่ามีทางรอดผมได้ทำการสู้นะสู้ แล้วพอเปิดมาเขาแช่แข็งผมก่อนเลยนะแล้วผมก็กดสะท้อนช้าไปนิดแล้วผมก็กดอันตีใส่เขาแล้วเขากดสะท้อนมาเลือดผมลดฮวบแล้วผมไม่ได้กดตัดยาตัวใหญ่ลืมไง เรียบร้อยแพ้ไปแล้วครับ 1-1 ชนะ1แพ้1นะฮะ ก็จำดูกันนะว่าผมเสียเงินไปเท่าไหร่ก็เราสามารถสู้คนได้ครับได้มา 424,000 นะครับแต่ว่าเราแพ้ไปนะครับลดไป 171,000 ครับเหลือ 253,000 นะครับผม